สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆในช่วงบ่ายนะคะ วันนี้ช่วงบ่ายคุณครูจันจะพาเด็กๆทำกิจกรรมอะไรนะ ที่คุณครูจันบอกเด็กๆไปก็คือ กิจกรรมการปลูกข้าวนั่นเอง คุณครูจันไม่ได้พาเด็กๆไปปลูกข้าวในแปลงนานะคะวันนี้ แต่คุณครูจันจะพาเด็กๆปลูกข้าวในเปลือกไข่กันค่ะ ใครอยากทำแล้วยกมืออ่าแต่ก่อนที่เราจะมาปลูกข้าวกันนะคะ เด็กๆ คุณครูมีกิจกรรม ออกกำลังกายกล้ามเนื้อแขนและกล้ามเนื้อมือนะคะ ที่คุณครูจันเคยพาเด็กๆทำไปนะคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย แก้วกะลาขันโอ่งใครจำได้บ้าง เดี๋ยวมาทำพร้อมกับคุณครูจันนะคะ ไปพร้อมๆกันช้าๆก่อนนะคะหนึ่งรอบมา แก้ว กะลา ขัน โอ่งเป่าลูกโป่ง โอ่ง ขัน กะลา แก้วอ่าทำได้ไหมคะเด็กๆอ่าเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันนะคะสามรอบนะคะ จากช้าๆ แล้วก็เร็ว แล้วก็เร็วขึ้นนะคะ ดูสิคะว่าเด็กๆคนไหนทำผิดกันบ้างเอ่ย มาเริ่มเลยนะคะ แก้ว กะลา ขัน โอ่ง เป่าลูกโป่ง โอ่ง ขัน กะลา แก้ว แก้ว กะลา ขัน โอ่ง เป่าลูกโป่ง โอ่ง ขัน กะลา แก้ว รอบนะคะ แก้ว กะลา ขัน โอ่ง เป่าลูกโป่ง โอ่ง ขัน กะลา แก้ว อ่า เด็กๆทำผิดกันหรือเปล่าคะ สนุกไหมคะเด็กๆ อ่า ถ้าสนุกนะคะ เด็กๆ ไปชวนผู้ปกครองนะคะทำไปพร้อมกันแล้วดูสิว่าใครทำผิดนะคะ อ่ามาเข้าสู่กิจกรรมของเรากันดีกว่าวันนี้ การปลูกต้นข้าวในเปลือกไข่มีอะไรบ้างที่เราจะเตรียมนะคะ ให้เด็กๆนะคะ และผู้ปกครองนะคะ ช่วยกันเตรียมอุปกรณ์ดังนี้นะคะ อ่า อุปกรณ์ชิ้นแรกนะคะ ที่เราจะเตรียมกันก็คือ เมล็ดข้าวเปลือกค่ะเด็กๆ เมล็ดข้าวเปลือกนะคะ ให้ผู้ปกครองนำไปแช่น้ำไว้สักหนึ่งคืนนะคะ แล้วเอามาไว้ ให้เด็กๆนะคะ ในการปลูกข้าวนะคะอ่าต่อไป เปลือกไข่นั่นเองค่ะ เปลือกไข่นะคะนี่ เปลือกไข่ที่เรามีกันอยู่แล้วที่บ้านนะคะ เมื่อผู้ปกครองทำกับข้าวแล้วเราก็เทไข่แดงและไข่ขาวออกนะคะ แล้วก็ให้มีช่องแบบนี้นะคะ แล้วก็ล้างให้สะอาดเตรียมไว้นะคะอ่าชิ้นที่สองชิ้นที่สามชิ้นที่สามคือขวดแก้วหรือว่าขวดนมต่างๆนะคะ ที่มีอยู่ที่บ้านอะไรก็ได้ค่ะ เพื่อที่จะเอามาวางตั้งนะคะ เอามาวางตั้ง นี่นะคะ วางตั้งเปลือกไข่แบบนี้นะคะ ให้สวยๆนะคะ อ่า หาได้ง่ายๆตามแถวบ้านผู้ปกครองได้เลยนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ อุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดที่ปลูกข้าวก็คือดินนั่นเองนะคะ อ่า เราจะต้องมีดินนะคะ เตรียมพร้อมสำหรับในการปลูกข้าวค่ะ และสุดท้ายก็คือปากกาเมจิก สีเมจิก หรือเด็กๆ หรือผู้ปกครองมีลูก ลูกตาเล็กๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย เราเอาสามารถมาติดตกแต่งได้นะคะ อันนี้เราก็เอาปากกาเมจิกมาไว้ตกแต่งนะคะ เปลือกไข่ของเราให้สวยงามค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะเด็กๆ ก่อนอื่นนะคะ เราก็เอาเปลือกไข่มานะคะ อ่า แล้วเราก็ใช้ปากกานะคะ เมจิกนะคะ วาดตกแต่งนะคะ รูปตานะคะ วาดดวงตาสองข้าง อ่า วาดดวงตาสองข้างนะคะ อ่า วาดกันเลย วาดดวงตาสองข้าง มีดวงตา แล้วมีอะไรอีกคะ มีคิ้วนะคะ อ่า แล้วก็มีอะไรคะเด็กๆ มีจมูก อ่า มีจมูกแล้วก็มีปาก เติมปากลงไป เติมปากลงไปให้สวยงามนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ เปลือกไข่ของเราน่ารักเลย เราก็ อ่า ทีนี้เราก็ตักดินนะคะเด็กๆ ตักดินนะคะ ใส่ลงไปในเปลือกไข่เลยค่ะ ตักดินใส่ลงไปในเปลือกไข่เลย ไม่ต้องเต็มนะคะเด็กๆ อ่า ใส่ลงไปในเปลือกไข่ของเราแล้ว ต่อไปเราก็นำเมล็ดข้าวเปลือกนะคะ อ่า นำเมล็ดข้าวเปลือกใส่ลงไปเลยค่ะเด็กๆ นี่ใส่ลงไปในเปลือกไข่เลย อ่า ใส่ลงไปเยอะๆเลยก็ได้นะคะ อ่า ใส่ลงไป แล้วเราก็เอาดินนะคะ ตักใส่ลงไปอีกนิดนึงนะคะ เอาไว้กลบเปลือกข้าวนิดนึง เพียงเท่านี้เองค่ะเด็กๆ เราก็ได้ปลูกข้าวไว้ในเปลือกไข่แล้ว แล้วเราก็เอามาตั้งไว้นะคะ อ่า แล้วก็คอยดูการเจริญเติบโตของมันนะคะ ว่าต้นข้าวของเด็กๆ จะเจริญเติบโตงอกงามแค่ไหนนะคะ และให้เด็กๆนะคะ ให้ผู้ปกครองอัดคลิปนะคะ การปลูกข้าวในเปลือกไข่ของเด็กๆส่งมาในไลน์ส่วนตัวของคุณครูได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็มารอดูการเจริญเติบโต ของต้นข้าวกันนะคะ อ่าว่าจะเป็นยังไงนี่เมื่อเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ เราก็เอามาตั้งไว้ใช่ไหมคะ นี่ค่ะ พอเมล็ดข้าวงอกแล้วจะสวยไหมคะเด็กๆ สวยแบบนี้เลยใช่ไหมคะ และเด็กๆสามารถนำอุปกรณ์เล็กๆน่ารัก เอาเปลือกข้าวของเรา ไปตั้งโชว์ตามห้องรับแขกหรือตามห้องน้ำในมุมที่สวยงามตรงไหนก็ได้นะคะ เด็กๆ สวยไหมคะ ถ้าต้นข้าว ของใคร โตแล้วถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูจันและ คุณครูของเด็กๆได้ชมกันได้นะคะ กิจกรรมของคุณครูจันก็มีเพียงเท่านี้นะคะ และคุณครูจันขอฝากนะคะ ใบงานค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆได้ฝึกฝนและเรียนรู้นะคะ ในชุดเสริมทักษะหน้าที่ หกสิบ และ หกสิบเอ็ด นะคะ เป็นการลากเส้นตามรอยปะนะคะ ทั้งสองชิ้นงานเลย ให้เด็กๆทำและถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูได้นะคะสำหรับช่วงบ่ายนี้คุณครูจันก็ขอจบกิจกรรมเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย